สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ SlowLife Channel วันนี้เรามากันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พาทุกคนมาตามรอยอเจ้านะคะ จากละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะ วัดไชยวัฒนารามนั่นเองค่ะทุกคน มาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไป ซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ จะเข้าไปชมด้านในต้องซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะสำหรับค่าตั๋วนะคะ เข้าชมวัดไชยวัฒนาราม คนไทย สิบ บาท และชาวต่างชาติ ห้าสิบ บาทค่ะ เรามาถึงที่นี่ช่วงเย็นๆนะคะ ทุกคน ประมาณ ห้าโมงครึ่งค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแต่งชุดไทยนะคะ ร้อยละเก้าสิบค่ะ แต่งชุดไทยมาเดินถ่ายรูปกันนะคะ ที่วัดไชยวัฒนาราม พอเข้ามาด้านในค่ะ ทุกคนเดินตรงมาด้านนี้นะคะ จะมายังริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งบรรยากาศยามเย็นสวยงามมากๆ ขอบอกเลยค่ะ ลมพัดเย็นๆนะคะ แล้วก็แดดก็ไม่ร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆ ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำ ฝั่งนี้เป็นวัดไชยวัฒนารามค่ะ หลังจากเข้ามาด้านในไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ดูสิคะทุกคน ริมฝั่งแม่น้ำมีเรือนะคะ อยู่ในแม่น้ำ แล้วก็ตรงฟุตบาทตรงนี้ สะอาดสะอ้านนั่งชิลได้เลยค่ะ วัดไชยวัฒนารามยิ่งใหญ่จริงๆค่ะทุกคน ไม่อยากจะนึกภาพเลยว่าสมัยก่อนนะคะ ที่ยังอยุธยายังรุ่งเรืองอยู่เนี่ย วัดไชยวัฒนารามจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน สวยงามจริงๆค่ะ นี่ขนาดผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก็ยังคงความสวยงามอยู่เลยค่ะ วัดไชยวัฒนารามกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากที่ละครพรหมลิขิตออกอากาศค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเที่ยวที่นี่นะคะ แล้วก็มีร้านที่ให้เช่าชุด แต่งชุดไทยมาเดินถ่ายรูป ชอบชุดแบบไหนมีให้เลือกหาจัดเต็มกันได้ทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มาที่นี่ทุกคนได้เป็นอเจ้าหมดเลยค่ะ จริงๆเราเดินอยู่นี่นะคะ เหมือนหลุดเข้ามาในช่วงสมัยอยุธยากำลังรุ่งเรืองเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่นี่คือแต่งชุดไทยกันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะเล่าประวัติวัดไชยวัฒนารามให้ฟังนะคะ วัดไชยวัฒนารามเนี่ยค่ะ ทุกคนสร้างขึ้นในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็อายุ สามร้อยเก้าสิบสาม ปีแล้วค่ะ วัดไชยวัฒนารามสร้างโดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งสร้างบนที่ดินที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์เองนะคะ ซึ่งพระเจ้าปราสาททองเนี่ยสร้างวัดไชยวัฒนารามเพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศล ถวายพระราชมารดาของพระองค์ แต่ว่าในอีกทางหนึ่งอะนะคะเขาก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ก็ทรงสันนิษฐานว่าวัดไชยวัฒนารามนี่นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมร โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัดค่ะ แล้วก็นะคะ ตอนที่พระเจ้าบรมโกศสวรรคตเนี่ยก็ได้ถวายพระเพลิงที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวัดไชยวัฒนาราม เดินกันมาจนพลบค่ำแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่า แต่ด้วยความที่ตอนนี้เป็นหน้าหนาวมานะคะ ก็เลยมืดไวค่ะ เราเดินออกมาทางด้านนี้เป็นทางออกค่ะ และนี่ล่ะค่ะก็คือร้านเช่าชุดที่บอกว่าเยอะมากๆ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดไชยวัฒนาราม สามารถมาเช่าชุดแล้วก็เดินข้ามถนนนะคะ เข้าวัดได้เลยค่ะ เห็นคนไทยแต่งชุดไทยมาเที่ยวสถานที่แบบนี้แล้ว รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราจริงๆค่ะ อ๋อ แล้วอยากจะบอกว่าไม่เฉพาะคนไทยนะคะ ทุกคนที่มาเที่ยว ชาวต่างชาติก็แต่งชุดไทยมาเที่ยวเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ชาวต่างชาติเขายังเขายังชอบความเป็นไทย เราคนไทยจะไม่ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราได้ยังไงล่ะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ วัดไชยวัฒนาราม มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ ชีวิตเรียบง่ายสบายๆในแบบ SlowLife แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย